โอ้ไก่น่ากินมาก อันนี้ไก่พันธุ์นะคะ ไก่พันธุ์ตัวเท่าไหร่จ๊ะ150 บาท
150
ข้าวเหนียวถุงละกี่บาทนะคะ
10 บาทจ้า
10 บาทเนาะสองถุงเป็น170เนาะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ เหลืองอร่าม
เดี๋ยวน่ากินมากเลย
น่ากินมาก
ส้มตำสักครกหนึ่ง
<laughs> แซ่บเลยแหละ ส้มตำสักครกแซ่บมาก ค่ะ
170จ้า
170เดี๋ยวมันจ่ายก่อน50 บาทโทษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้
ค่ะ
70แล้วก็100ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ อันนี้มีห่อหมกปลาช่อนด้วย
ยังไงรางวัลเขาเห็นไหมมิชลินไกด์อ่ะ
โอ้ สุดยอดเลย มิชลินเลยนะคะเนี่ย โอ้โห นี่ได้รางวัลมิชลิน ปีนี้เลยเหรอคะ 2023 สุดยอด
ค่ะปีนี้เลย
นี่นะคะ
ไก่อะไรคะ
อันนี้เฮียเจ้าของนะคะคุณผู้ชม
ไก่พัน สับ ไม่ต้องสับ ไม่ต้องไม่ค่ะ
อันนี้
จ้า
76 ปีตำนานแห่งความอร่อยนะคะ นี่ค่ะ
ได้ทางนู้นได้ทางนู้นตรงนี้ค่ะ
โอ้อันนี้จะเป็นรูปภาพนะคะ ที่อยู่ในร้านได้มิชลิน 2023 เชลชวนชิม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ โอ้โห นี่มีข่าวออกข่าวด้วย <laughs> อันนี้จะเป็นโอ้นี่นะคะ ออกหนังสือพิมพ์ด้วยนะ นี่อันนี้เฮียเจ้าของนะคะคุณผู้ชม
ไก่ว่างไม่มีข้าวเลย
ขายดีแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ
กินข้าวหน้าเปล่าให้ลูกสวย
นี่น้ำจิ้ม หนูเคยถ่ายแล้วแหละ ลูกค้าโอ้ยชอบหมายถึงว่าเพื่อนๆที่เขาว่าอยู่โคราชแล้วแบบว่าไปทำงานที่อื่นอ่ะเขาก็หิวไงอยากกิน ไก่ย่างแสงไทยร้อนๆเลย อ๋อ อันนี้เราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะต้องจำกัดอุณหภูมิไหมคะ
ก็เราต้องปรับเอา
หมายถึงว่าต้องปรับเอา
เราต้องปรับเอาเอง
ให้มันสุกแบบพอดีพอดี
ใช่
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปกิน
ถ้าไฟแรงมันก็
ไม่ใบเกรียมไปใช่ไหมคะ
จะไหม้ใช่ ให้มันค่อยๆระอุไปเรื่อยๆแต่มันเหลืองของมันเองแล้วก็เอาลง
ค่ะ โอ้เหลืองของมันเองเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่พันธุ์อันนี้ไก่พันธุ์หรือไก่บ้านคะเหมือนกัน
ไก่พันธุ์ค่ะ
อ๋อไก่พันธุ์เหมือนกันโอ้ยเหลืองอร่ามเลยเนี่ย น่ากินมากๆ แล้วคุณป้าเป็นคนอะไรนะผสมปรุงเองหรือเปล่า
ค่ะเราจะ
ปรุงเองใช่ไหมคะ
ใช่เราจะหมักมีน้ำหมัก
ขออนุญาตนะคะ อะฮะอ๋อมีน้ำหมัก
ใช่
เฉพาะเหมือนเดิมกินทีไรก็เหมือนเดิมเป๊ะนะ
ใช่ ค่ะค่ะ
เป๊ะเลยรสชาติ ไม่มีแบบว่าโอ้โฮเอ๊ะวันนี้ทำไมแปลกๆไม่มีนะคะเหมือนกันทุกวันเลย
ไม่มีค่ะ ค่ะเหมือนกันทุกวันมันจะต่างกันแค่ วันเว้นวันวันหนึ่งจะมีกะทิอีกวันหนึ่งไม่มี
เพราะอะไรคะทำไมถึงมีกะทิกับไม่มีกะทิอะจ๊ะ
เออ อ๋อเราจะใช้วันหนึ่งวันสองเราก็ไม่ใช้
อ๋อไม่ใช้อ๋อก็คือเราไม่ใช้ซ้ำกันนะคะก็เลยบางวันจะมีสูตรกะทิบางวันไม่มีสูตรกะทิแบบนี้เหรอคะ
วันเว้นวัน
อ๋ออันนี้จะเป็นร้านเนี่ย76ปี ตำนานแห่งความอร่อยเลยนะคะเนี่ยต้นตำรับไก่ย่างที่ได้รับการการันตีจากหม่อมราชวงศ์ถนัดศรี สวัสดิวัฒน์นะคะตอนนี้ก็มิชลินมาอีก2023อ๋ออันนี้หน้าร้านขอบคุณค่ะเดี๋ยวคนหิวรอแย่แล้ว <laughs> มัวแต่มาถ่าย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อันนี้ราคานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะถ่ายก่อน
ค่ะ
แต่ราคาดั้งเดิม ราคานี้ขายมากี่ปีแล้วคะ ได้เปลี่ยนราคาบ้างไหมคะ
ก็มาปิดมาปรับขึ้นปีนี้แหละ
อ๋อเพิ่งปรับขึ้นปีนี้เนาะราคาเมื่อก่อนเท่าไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ค่ะ 130
อ๋อปรับนิดหน่อยไก่ย่างแสงไทยราคาวันนี้ไก่พัน 150ไก่บ้าน200นะคะแบบว่ากินแต่ไก่พันธุ์นะ เพราะว่าไก่บ้านจะทำห่อหมกที่บ้านแถวบ้านเราใช่จ้ะ
อ๋อ ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตำนานแห่งความอร่อยไก่ย่างแสงไทยนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาก็จะขายอยู่ตรงนี้นะคะ เยื้องๆคุณย่าโมนะคะเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาเอาไปให้พี่นัทก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านี่ก็จะเป็นสวนรักจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นนะคะ <chuckles> นี่กำลังย่างหมุน โอ้โฮเหลืองร้อนๆเลยอะ หอมมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สุดๆเลย
ตอนนี้เราจะค่อยๆย่างไปเรื่อยๆเสาร์อาทิตย์เราจะติดสองเตาเลย
อ๋อ2เตาก็แล้วแต่ถ้าวันธรรมดาเตาเดียว
ใช่ใช่ ค่ะ
เสาร์ที่ขายดีก็คือ2เตาพร้อมกันเลยนะคะเตาหนึ่งกี่ตัว
สิบสองค่ะ
3 6 9 อ๋อ24เลยเหรอ3 6 9 12 24พร้อมกัน
ค่ะ 24
โอเคขอบคุณนะคะ ค่ะอันนี้เราพามาชมไก่ย่างแสงไทยนะคะคุณผู้ชมก็มาซื้อทานได้เลยนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนรักค่ะ